สวัสดีครับสายญา โนนสังครับเมื่อนี้ก็ มาหาอยู่หากินที่เก่าแล้วครับผม เมื่อคืนฝนตกแห้งครับ มาเบิ่งป่าคลองมอญกันหน้าครับท่าน น้ำเต็มหลายครับเมื่อนี้ น้ำหลายขนาดครับผม ตรงนี้ครับ มาอาศัยพานอินครับเมื่อนี้ เพิ่นมาแต่เช้านะน้ำหลายครับพี่น้องเบิ่งเอารถน้ำเต็มอาญาเลย น้ำหลายเมื่อนี้ แดดกำลังออกฝนตกวัดขึ้น น้ำไหล วันนี้ก็จะคือว่าคือกับติดตามเบิ่งครับผมมื้อนี้น้ำไหลงามงาม ไปครับผม คลองธรรมชาติได้ครับเนี่ย วันนี้มากินสองคนครับผลทั้งวันของพันตุครับ ป่ากำลังแลนครับ ในวัดป่าคาราบาว น้ำไหลครับมื้อนี้เต็มฟังเลยครับมื้อนี้ มาลุ้นกันครับ
พันกินเลยครับครบกับพันกิน
อันเกือมได้กบใหญ่เข่าตัวหนึ่ง ใส่งามๆครับ ใส่งามๆมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตลอดเลยเด้อมึงหัน ไม่ยกดูแต่ทั้งคุณนะ มาแล้วครับมาแล้ว
น้อย
ดินแห้งขึ้นนะได้ปลาน้อยก็ได้
ให้อ่อนๆโอ้ยแล้วก็ข้าวก็ไข่บาดแล้วต้องฟองมึงเนาะ
น้ำไหลครับพี่น้องเอ้ย เคลียร์หัวออกมา น้ำไหล ขยะกระไรครับ ไปรุ่นกับของพันตูครับ ปึ๊บโอ้โหบาทสามครับคุณอ่ะ ยังอยู่ครับใส่งามๆครับ เขาดีขนาด คุณนะครับของพันตูครับหน่อยยางอยู่ ป่าไม่จะใส่นี่แหละครับผม มื้อนี้บ่ได้ลงอีกนะครับมื้อนี้ก็มาเบิ่ง เป็นยกซื่อๆนะครับมื้อนี้ ลุ้นน้ำกันครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับใส่งามๆครับโดดจ่องหยองเลยครับเนี่ย มีรุ่นตลอดครับ มีรุ่นตลอด ดิ้นปันปลา5 ขีด 6 ขีด ตลอด
โอ้สิงโตตายอีกตัวนี้
เป็นรุ่นของพันตัวครับทุกคน หอยต้องเต็งอยู่
โอ้ยสิ
ปาดเขาได้เสยมาแบบนี้
งโตตายน้ำ
<laughs> โอ้แน่นอนเดี๋ยวว่าอีหยังสิงโตมาจากไสเนาะ สิงโตลอยมาติด ย่อยพันอินครับนี่
ธรรมดาได้ยกยอดสิงโตนี่
<laughs> บ่แม่น ยกธรรมดาติดสิงโตนะครับนี่เบิ่งดูเลยโอ้บ่แม่นธรรมดาเด้ครับนี่ สิงโตลอยมาผู้ใดเฮ็ดไปลงมาน้ำมาครับ
บ่คักอะไรยก
ไม่ครับปลาแล่นดี
ยกสานะ
โอ้ครับเบิ่งพันตูครับพุ่น บาท4บาท5เลยครับพุ่น
นะเอาไปก่อน
อันนี้ก็ได้อยู่ครับแต่มันเป็น ตัวใหญ่
ปลาแล่นแล้วว่าตู้ปลาแล่นแล้ว
ยกยก พอหน้าที่ยกรถตั้งผลประบ้านเขาดี
นั่น
นั่นไม่แล้วครับ บ่มีผาดครับยกเตเลเทียนี่ เดี๋ยวก็สวยๆมากค่อยคัดไส้ จะเหลือตนมันน่ะ
ตัวน้อยก็ปล่อย
รอบ
มันถือปลายังอย่างนี้คือปลาทู
ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
ห่วงวะห่วงอ่อน งามอยู่เลย
ใส่งามอยู่ครับ ครับใส่งามครับ
มันจังน้อยก็คัดไส้คือว่า มันเข้าดี
เดี๋ยวแดดออกจังหน่อยครับ เก็บก่อนเก็บก่อน รุ่นกับพันตัวครับ ไปครับไปต่อครับ
เอานี่กระทาเขาตัวนี้
คุณยายอินกำลังกลางไม้ครับเปลี่ยนหม่องครับมื้อนี้สมาชิกมาหลายครับ
ไปขามฟังเลยเพลงไหน
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห
วัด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 
เด็กๆครับเด็กๆมีแต่ดุนเด็กๆมื้อนี้
เด็ก เอ๊ะไปใส่เบิดว่ะฟังเบื้องหลังอยู่บ่
เอาละครับทั้งคน
เออยกรัดกันทีนะ ท่าดีว่ะ ว่าได้บางไม่ได้บ่น่ะ
มากไม่แล้ว เฮ็ดใหม่แล้วเนาะปิดทางเนาะใส่เปล่าหมด
บ่
แม่นเพราะว่าแนวยกมันอยู่ข้างล่างเนาะ จักสิไปยกจังได นะครับมีแต่เด็กๆครับปล่อยไปก่อนครับ ขากำลังแลนแดดกำลังออก
รุ่นอาจารย์ยังมา
ถ้าคุณเป็นคักคือกันนะครับเบิ่งรถ
ไปเหาะเท่านี้ไปเหาะเท่านั้นเฮ็ดอยู่บักสามแยกแล้วมาเฮ็ดตะเกียบว่าบอกว่าไม่แห่งกันไหม ไอ้เย็น เจ้าผลิตเกิดเมื่อดูหานหมัน
เบิ่งปลาครับผม
เฮ้ยมัดบ่ได้ นี่มาแต่เนี่ย ไง
ไปติดตามกับผมทางพุ่นกับผ่านอีกนะครับผม ไปธุระกันได้ว่าไปยังกันนั่งเดี๋ยว
เออ
จะคอยจัดการเอง
นั่งปิ๊กเราอย่างนี้เลย
นั่งกันนี่แหละ นี่ ลงคนมากันนะ
สบายอยู่ทาไปสอนเราบอกยกรถ เสาร์อาทิตย์ตัวยกเลยเฮ้ไปสันนี่ละบาท สบายเลย
มาแล้วอยู่นี่แล้วแต่ที่เรา บ้านได้ไหม
ว่ามือได้แดดๆนี่อยู่ดีบ่ฮอดนะเจ้าอ่ะ
โอ้มาแล้วครับ มาแล้วโอ้โห มาแล้วครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไปตักผมดึงเจียงไว้ให้
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เฮ็ดใส่สังทองกันแล้ว สังทอง
เดี๋ยวได้จักตัวสามตัว
ตัวใหญ่ตัวเดียว
ไม่เพื่อนนะ
อ๋อตามสภาพ
โอ้ยครับบิ๊กบิ๊ก
ท่านดอกเนี่ยเว้ยเท่าเนี่ย
มัด
ฝนจืนปานนี้หมอมาดอก
รุ่นเอารุ่นเอา
ตามแล้วตามแล้วนะตามแล้ว
มาอีกแล้วเลี้ยงอลามเลยครับ
จับไม่รู้ไหมไอ้ เออนั่นน่ะง่ายดี
พูดไปตักกันนะครับ
ทั้งสอง
งาม รุ่นนี้แหละกำลังมา
ต่ำว่านกันรุ่นนี้ไง
น้ำเอิ้นทะเลไหลวะ
ฮะ
ทะเลไหลวะ
เดี๋ยวจะ บ้าน
ตักไป
มาให้ดอก เราจะมาถิ่มไปให้คือเก่าแหละ
ผมอยากได้อันนี้นะ
ฮะ
ขันไลนะขันนี้ไลเดี๋ยวผมไปเอาเองก็ได้
โอ้แบบนั้นติ
อยากเอาไปเฮ็ดโต๊ะนะ
เดี๋ยวค่อยถิ่มเบอร์โทรไว้ เมื่อไหร่นั่นค่อยโทรไปเอาแบบวันเสาร์ก็สิก็ได้ค่อยไปเอาวันขึ้นวันหยังก็ได้ พ่อได้อยู่สี่หาอันก็ได้พ่อได้วัน เออเดี๋ยวจะเก็บไว้ให้ เออ
ไม่เจ้าม่านเฮ็ดโต๊ะโซฟาได้บ่
โอ้แต่มันผู้ใดมักเก็บนะ ปลาค่อยบนนี้ แบบนี้ปลาบ่รู้สึกเลยว่า เป็นหยัง
ก็อยากให้เจ้าเห็นว่ามื้อนั้นเราได้ไปอีสูบไงมันคือสินวบนวบ
อาทิตย์มาหันบ่
บ่ว่างวันหนึงอยู่ท่านั่นน่ะ บอกว่าโอ้คนละสั้นเหมือนยันบ่ได้ว่าซั่น
แล่นวนแล่นหน้า
สังทองสังทองสั่นหมดนี่เดียวเราสุดตัว
ว่าแล้ว
อีสูบใหญ่
เห็นเนาะเฮาก็อย่ามันหลุดเนาะ
บ่ มันอ่อนคักเนาะ
บาป3บาป4คนเนาะ
จับลำมันน่ะได้ เออ จับไปเป็นตัวประกัน เออ มันก็ต้องมีเป็นตัวประกันกันนะเนี่ย เพราะว่าสิปล่อยอย่างเดียวมันบ่แม่นได้
ได้คัดใส่ครับ
เออ จะไปเป็นตัว
ยังค่อยคัดใส่พี่น้อง
จะไปเป็นตัว
เอาไว้ก่อน
จะไปเป็นตัวประกัน
คนแหละลายมัน ขึ้นเป็นศอก ทุกเทียนมันเห็นเหรอ บ่ได้เด้อรุ่น
มาบ่คุณเนาะ
น้ำมันหลายน้ำฝนเนาะ ไหลมาทางไหลมาทางอื่นนี่เป็นน้ำฝนเด้อ
คือบ่หลอนปล่อยน้ำแน่ว่ามื้อนี้ว่ะ
โอ้ถ้าฝนมาเดี๋ยวไปคัดใส่บ่มึงดู มาแล้วของคนเจ้า งาม อยู่ สอน
จมอยู่ในใจเลยละ
มาแล้วอันนี้ก็มาให้กันแล้ววะ เพิ่นแล้วพุ่งคือกันแล้วครับพุ่งคือกันแล้ว
จมอยู่ในใจฮะแล้วกูยังเกิด สองตัว มันจะไม่เอาเลย นะ
มาแล้วเว้ยมาเรื่อยๆครับผม ใส่งามสีทอง ใส่งามมาแล้ว ยิบตับ ตายสับข้าวไว้
บักกันบักอยู่ที่หลังคามันบิดลงมาเองนะ
เออมันดีแล้วมัน
ไปขึ้นไปเกี้ยวจะได้ก็ขึ้นบ่ได้เลยว่าเราตก
ว่าต้องแม่นแล้วตาม
อาจจะรอพอดี มาแล้วเดี๋ยวหน่อยสองตัวมันสิมาก็สิบ่ไปประจำการ
ต้องเอาอยู่นี่
อยู่นี่บ่ต้องย้ายหยังนะ
เจ้าบ่ต้องไปนั่นหรอกมื้อเช้านี่บ่ค่อยก็คือกันเนี่ยแบบได้คนไหล น้ำเช้าหรอก
มันเฮ็ดบ่แล้วเขาว่าสิเปิดตี 5นี่ตี 5คนแล้วยังบ่ไหลอยู่
ไปนอนโรงแรมเลยเหรอ
บ่ได้อาบน้ำเด้
ตุ้มเติมก็บ่ได้นอนบ่มีเนาะบ่นอนก็มี
บ้านข่อยบัดน้ำมันยังอยู่นะ ประมาณอาบพุ่นดอก
คือกันด้วยแถวแถวนั้นคือกันเด้มื้อเช้า บางมาน่ะบางผมมาคือกันเด้ตุ้มซักผ้ากับห้องอยู่ดีนะซักแต่วัน มาแล้วจุดตาด นั่นแหละกำลังงาม มาเรื่อยๆกำลังงามกำลังงาม โอ้สุบบาทเลยว่ะไง
บ่ได้ยกได้แบบสันคือยังสังท่องมาเนี่ยวะ
เอานี่ไม่คำของเพิ่นอยู่ยกเก็บไปเรื่อยๆอยู่ เอาฝ่ามือฝ่ามือ
พอละว่าเราได้ตั้งแต่ช่วง แต่เช้าพุ่นละแล้วว่า
มาแล้วเว้ย มาแล้วมาแล้ว
กระดุมเปีย เปียตาหัวเลย
จะเอามาโหลดตักออกมา
เป็นโลก
มันหายากแค่มันหายาก
ฮะ
ไปเฮ็ดแดดเดียวทอดกรอบ
โอ้ยแต่มันแถวบ้านนอกไง
เอาเบิดแล้วครับ
บ่ได้ย่างไปเด็กเลย
มันใหญ่ก็ปลาขาวหน่อยหมดได้น่ะ มันใหญ่ก็ปลาขาวหน่อยหมดได้เนื้อหลายก็บ่มีกลางหลายก็ปลาขาวเนี่ย ขาวหน่อยนั่นตัวโป้มือเอาเนาะ
ไอ้ปลาน้อยเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดสุปปมันบ่แดดซื่อๆเด้ไอ้พวก อันมันแดดมันเป็นจังซี่เด้นี่
ปลาหนา
ข้อยนึกว่ามันน้ำหลายๆนึกว่าสิยกย่อบ่ได้กินปลาโอ้ยปลามันเลียดินเลยเขาเนื้อกูเนาะ แต่ว่า
เก็บไปก่อนครับ ใส่งาม ใส่งามๆครับ โอ้ปลาดุกหน่อยมาใส่นี่ ปลาดุกขีตามาใส่ ปลาดุกหน่อยขีตามาใส่นี่ โอ้ ตกใจเบิดนึกว่าตัว ตกใจเบิดเลย ตกใจเบิดพี่น้อง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สายญา โนนสังครับมาหาอยู่หากินที่เก่าแล้วครับผม คลิปหน้าติดตามไหมนะครับ กดไลค์กดแชร์น้ำแน่กดติดตามมาแน่ครับผมสายญา โนนสังครับผม มาสรุปยอดกันมาเลยครับผม ปลา หลายอยู่ครับครับปลา พอได้กินอยู่ครับผม เมื่อนี้ก็ น้ำมันหลายครับผม คลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้นะครับผมสายญา โนนสังครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาได้นะครับผมสวัสดีครับ